ปอบพระธุดงค์ เรื่องเล่าตำนานเรื่องนี้เป็นเรื่องเล่าที่เกิดขึ้นมาเมื่อนานแล้ว ในตอนนั้น พระหนึ่งเพิ่งจะบวชเป็นพระแค่ไม่กี่วัน ในช่วงเวลานั้นที่วัดที่พระหนึ่งได้บวช มีหลวงปู่ในวัดท่านหนึ่ง ท่านนั้นจะออกเดินทางธุดงค์ไปต่างจังหวัดในทางภาคอีสาน เมื่อได้ทราบข้อมูลดีๆแบบนี้ พระหนึ่งก็จึงได้รีบเข้าไปพูดคุยกับหลวงปู่เพื่อที่เขานั้นจะขอติดตามออกเดินทางธุดงค์ไปพร้อมกับหลวงปู่ เพื่อที่จะได้หาประสบการณ์ในฐานะพระสงฆ์ของเขา ในตอนแรกๆที่พระหนึ่งไปขอร้องให้หลวงปู่นั้นพาไปด้วย ทางหลวงปู่เองท่านก็ไม่เห็นด้วย เพราะการเดินทางไปไกลๆแบบนี้จากภาคกลางไปที่ภาคอีสาน มันค่อนข้างที่จะลำบากและกันดาร ก็เกรงว่าพระหนึ่งนั้นจะไม่ไหวเอากลางทาง แต่พระหนึ่งก็ยังรบเร้าที่จะไปด้วยให้ได้ หลวงปู่จึงได้อนุญาตให้พระหนึ่งนั้นติดตามไปด้วยได้ ในเช้าวันรุ่งขึ้น หลังจากที่เตรียมสัมภาระเป็นที่เรียบร้อยแล้ว หลวงปู่ก็ได้นำทางพาพระหนึ่งเดินทางออกจากวัดด้วยการเดินเท้าไปเรื่อยๆในทันที โดยเส้นทางที่พระทั้งสองรูปได้เลือกเดินทางนั้น มันไม่ใช่เส้นทางสัญจรทั่วไปตามปกติที่คนทั่วไปเลือกใช้ แต่หลวงปู่ได้พาพระหนึ่งเดินทางตัดผ่านป่าไปเรื่อยๆ ตามเส้นทางที่หลวงปู่นั้นได้เคยใช้ออกเดินทางธุดงค์ไปทางภาคอีสานมาก่อน พระทั้งสองรูปเดินทางรอนแรมอยู่ในป่าประมาณสามวัน โดยที่ค่ำที่ไหน พวกท่านทั้งสองก็ปักกลดนอนพักอยู่ในป่าจุดนั้น ซึ่งในวันที่สามนี้ หลวงปู่ได้บอกว่าน่าจะเข้าสู่เขตภาคอีสานแล้ว แต่หลวงปู่นั้นก็ไม่ได้บอกกับพระหนึ่งว่าณจุดนี้คือจังหวัดอะไร เมื่อเดินทางไปเรื่อยๆ จนถึงในช่วงเวลาเย็น หลวงปู่จึงได้หาทำเลเหมาะๆในการปักกลดตามปกติ แต่ในระหว่างที่พระทั้งสองรูปกำลังจัดแจงปักกลดอยู่นั้น จู่ๆ ก็ได้มีเสียงอะไรบางอย่าง เดินแหวกดงหญ้าไกลเข้ามาเรื่อยๆ พระทั้งสองรูปจึงได้หยุดการกระทำทั้งหมดและได้เฝ้ารอดู ว่าสิ่งที่มุ่งตรงเข้ามาหาพวกท่านทั้งสองนั้น มันจะเป็นสัตว์ป่าหรือว่าคน พระทั้งสองจ้องมองอยู่พักใหญ่ และร่างที่ปรากฏออกมาจากดงไม้ตรงนั้น ก็คือพระธุดงค์วัยกลางคนรูปหนึ่ง เมื่อพระธุดงค์รูปนั้นได้หลุดออกมาจากดงไม้และได้เห็นหลวงปู่กับพระหนึ่ง พระธุดงค์รูปนั้นจึงได้เดินเข้ามาหาพร้อมกับกล่าวทักทายออกมา
ไปจั่งใดมาจั่งใดล่ะมอม มาแต่ทางใด
เมื่อได้ฟังคำถามจากพระธุดงค์ปริศนาที่เพิ่งโผล่มา หลวงปู่ก็ได้ตอบกลับไป
เออ อาตมาสองคน เดินทางมาจากทางภาคกลาง นี่ ก็เดินทางมาได้สามวันแล้ว นี่ก็ใกล้จะค่ำมากแล้ว พวกอาตมานี่ จึงได้ปักกลดกันอยู่ที่นี่
เมื่อได้ฟังคำตอบ พระธุดงค์แปลกหน้าวัยกลางคนผู้นี้ ก็ยิ้มออกมา ก่อนที่จะตอบกลับมาอีกครั้ง โดยท่าน ได้ขอปักกลดอยู่ในบริเวณนี้ด้วย
อ๋อ เป็นจั่งซั้นติ ดีคักคัก ข้อยสิได้ปักกลดนำซุมเจ้า สิได้มีหมู่เนาะ ยามค่ำค่ำจั่งสิบ่เป็นตาย้าน
ในระหว่างที่พระแปลกหน้าวัยกลางคนผู้นี้กำลังพูดอยู่ หลวงปู่ ก็สังเกตเห็นในปากของพระรูปนี้ ลิ้นของพระรูปนี้ เป็นสีดำสนิท นั่นก็หมายความว่า พระรูปนี้ น่าจะฝึกวิชาอาคมมาอย่างโชกโชน จนวิชานั้นแกร่งกล้าสูงสุด ลิ้นนั้นจึงได้กลายเป็นสีดำเช่นนี้ หลวงปู่ จึงได้พูดคำคำหนึ่งออกไป
เออ ท่านนี่ คงจะร่ำเรียนวิชาอาคมมาเยอะนะ ปกตินี่ คนที่จะฝึกวิชาอาคมมาได้ระดับนี้ อาตมานะ ไม่เคยเห็นใครออกบวชเลยนะ ส่วนมาก เขาก็จะเป็นพวกหมอผีร่างทรงกันซะมากกว่า
เมื่อได้ยินพระธุดงค์แปลกหน้า ก็มีท่าทางตกใจอยู่พักหนึ่งก่อนที่จะค่อยๆตอบกลับหลวงปู่มา
เจ้านี่ตาดีคักเนาะ ในป่าก็เห็น ข้อยเป็นจั่งซี้ตั้งแต่บ่ทันบวชแล้วล่ะ ก็ญ้อนเป็นจั่งซี้ล่ะ ข้อยจั่งบวช คันข้อยบ่บวชนี่ มันมีแต่คนสิมาลองวิชาอาคมของข้อย ข้อยนี่ขี้คร้านเว้าขี้คร้านสู้กับซุมนั้น โอ้ เป็นตาซังหลาย
หลวงปู่ได้ฟังก็ไม่ได้พูดอะไรต่อก็ได้แต่ปักกลดต่อไป ซึ่งในขณะที่กำลังปักกลดอยู่นั้น หลวงปู่ก็ได้กระซิบกับพระหนึ่งว่า
ท่านเอ๋ย อย่าได้ไปยุ่งหรือไปพูดคุยกับพระรูปนั้นนะท่าน เรื่องนี้ถือว่าควรปฏิบัติตามที่อาตมาพูดอย่างเคร่งครัดนะ
พระหนึ่งได้ยินก็ได้แต่ทำหน้าสงสัย ก่อนที่จะถามกลับไปว่า ทำไมล่ะครับหลวงตา มันมีอะไรเหรอครับ หลวงปู่ไม่ได้ตอบอะไรกลับมา แต่ท่านนั้นมีสีหน้าที่ตึงเครียดอย่างเห็นได้ชัด ซึ่งพระหนึ่งก็พอจะเดาได้แล้วว่าพระธุดงค์แปลกหน้าผู้ที่พูดภาษาอีสานผู้นี้นั้น มันน่าจะมีอะไรผิดปกติ หลังจากที่ปักกลดเสร็จเป็นที่เรียบร้อย พระทั้งสองรูปก็ได้เข้าไปนั่งสมาธิกันภายในกลด ซึ่งช่วงเวลานั้นก็เริ่มมืดค่ำแล้ว ด้านของพระธุดงค์แปลกหน้าก็ได้ปักกลดอยู่ห่างออกไปนิดหน่อย ช่วงเวลานั้นมันก็ได้ล่วงเลยผ่านไปจนไปถึงช่วงที่ดึกสงัด เมื่อความเงียบเข้ามาปกคลุม พระธุดงค์แปลกหน้าก็ได้ลุกเดินออกมาจากกลดและได้มุ่งตรงไปที่กลดของพระหนึ่ง พระธุดงค์แปลกหน้าเดินมาหยุดอยู่ไม่ห่างจากกลดของพระหนึ่งมากนัก ก่อนที่พระธุดงค์แปลกหน้าจะกระซิบเรียกพระหนึ่งเบาๆ
มอม มอม มาพี่ มาพี่ เจ้าอยากสิได้วิชา อยากสิได้ของดีบ่ล่ะ มามา มาเอานำข้อย ของก็มี วิชาข้อยก็สิสอนให้ เจ้าสิเอาบ่ล่ะ
เมื่อได้ฟัง พระหนึ่ง ก็ตกใจที่อยู่ๆ พระธุดงค์แปลกหน้าเข้ามาหาเขาแบบนี้ แต่ยังไม่ทันจะได้ทำอะไร หลวงปู่ก็ได้กระแอมออกมาเสียงดัง พระธุดงค์แปลกหน้าถึงกับสะดุ้งตัวโยงเพราะตกใจกับเสียงกระแอมนี้ ก่อนที่พระธุดงค์แปลกหน้า จะรีบปีเดินเข้ามาหาพระหนึ่ง พระธุดงค์แปลกหน้านั้นพยายามที่จะเอื้อมมือมาจับตัวพระหนึ่ง แต่ในทันใดนั้นเอง หลวงปู่ ก็ได้โยนของบางสิ่งออกมา ของสิ่งนั้นมันพุ่งตรงเข้ามาโดนที่มือของพระธุดงค์แปลกหน้า ซึ่งสิ่งของนั้น มันก็คือเทียนไข เมื่อเทียนไขโดนมือพระธุดงค์แปลกหน้า พระธุดงค์แปลกหน้านั้น ก็กรีดร้องออกมาอย่างโหยหวนด้วยความเจ็บปวดแสนสาหัสและรีบชักมือกลับออกไป ก่อนที่พระธุดงค์แปลกหน้านั้น จะแลบลิ้นออกมาเลียที่มือจุดที่โดนน้ำตาของเทียน ลิ้นของพระธุดงค์ผู้นี้ มันมีสีดำและยาวมากกว่าลิ้นของคนปกติทั่วไป ทันใดนั้นเอง หลวงปู่ก็ได้พูดขึ้นมาเสียงดัง
ฝึกวิชา จนกลายเป็นผีปอบแบบนี้แล้ว ยังจะมาบวชเป็นพระอีกหรือท่าน อยู่ในผ้าเหลือง มันคงจะหาเหยื่อกินง่ายละสินะ บาปกรรมจริงๆนะท่านนะ
เมื่อพระธุดงค์แปลกหน้าได้ฟัง ก็ได้ตอบกลับมาทันทีอย่างโกรธเกรี้ยวและเดือดดาล
มึงมึงสิเว้าจังซั่น มันก็บ่ผิดดอกแต่ที่กูเนี่ยบวชน่ะ มันหลายกว่านั้น ก็ย้อนว่ากูบวชนี่ละกูจังหาสแต็กสูงทางอาคมสูงๆคือจังสูงสูงน่ะได้ ก็ย้อนกูสแต็กมันนั่นละกูจังมีวิชาอาคมของมันนี่มานำ
หลวงปู่ได้ฟังจึงตอบกลับไปอีกครั้ง
เออ กินพระสูบวิชาแล้วมันยังไงหรือท่าน เมื่อกี้ ถูกน้ำตาเทียน วิชาอาคมของท่าน มัน ป้องกันความร้อนจากน้ำตาเทียนได้ไหมล่ะ
พูดยังไม่ทันจะขาดคำ ร่างของพระธุดงค์แปลกหน้าในคราบของปอบลิ้นดำ ก็ได้พุ่งเข้ามาหาหลวงปู่ในทันที พร้อมกับตวัดลิ้นและร้องออกมาอย่างบ้าคลั่ง ราวกับเสียงของอสูรกาย เมื่อร่างของปอบพระพุ่งเข้ามาใกล้ จวนจะถึงกลดของหลวงปู่ หลวงปู่ก็ได้หยิบเทียนขึ้นมา และได้สลัดน้ำตาเทียนเข้าใส่ร่างของปอบพระธุดงค์รูปนี้ เมื่อน้ำตาเทียนสัมผัสกับร่างของปอบพระธุดงค์ ปอบพระธุดงค์ก็ร้องออกมาอย่างโหยหวนและบ้าคลั่ง ด้วยความเจ็บปวด ก่อนที่มันจะกระโดดโยงเหยงไปมา และกระโดดหายเข้าป่าไป โดยที่ปอบพระธุดงค์นั้นทิ้งกลดและสัมภาระต่างๆเอาไว้ หลวงปู่จึงได้บอกกับพระหนึ่งว่า น้ำตาเทียนนี้คงทำอันตรายอะไรกับปอบตัวนี้ไม่ได้มากนัก เพราะมันฝึกวิชาจนกลายเป็นปอบลิ้นดำไปแล้ว แต่ยังถือว่าโชคดีที่ปอบตัวนี้มันไม่มั่นใจในพลังอำนาจและความแข็งแกร่งของตัวมันเอง มันอาจจะยำเกรงหลวงปู่และคิดว่าหลวงปู่นั้นมีวิชาอาคมเข้มขลัง แต่จริงๆแล้วหลวงปู่บอกว่าท่านนั้นไม่ได้มีวิชาอาคมอะไรมากมายพอที่จะกำราบมันได้เลย น้ำตาเทียนที่สาดไปนี้แหละก็เป็นอาวุธที่อันตรายที่สุดที่ท่านใช้ได้แล้ว นอกจากหลักธรรมคำสอนที่ท่านมี แต่เมื่อพระหนึ่งได้ฟัง พระหนึ่งนั้นไม่ได้คิดแบบที่หลวงปู่บอกเลย พระหนึ่งคิดว่า หลวงปู่ท่านนี้น่าจะมีของดีทีเด็ดอะไรบางอย่างแน่ และด้วยที่ว่าสิ่งเหล่านั้นมันผิดกับหลักธรรมคำสอนของพระพุทธศาสนา หลวงปู่ท่านจึงไม่อยากจะพูดถึงมันมากเท่าไหร่ หลังจากเหตุการณ์นี้สงบ พระทั้งสองรูปก็ได้นั่งสมาธิกันไปจนถึงเช้า ในตอนเช้า พวกท่านทั้งสองก็ได้พากันออกเดินทางต่อไป ซึ่งก็ไปยังที่หมายที่พวกท่านต้องการจะเดินทางไปตั้งแต่แรก โดยที่พวกท่านทั้งสองนั้นได้ทิ้งสัมภาระของปอบพระธุดงค์ต้นนั้นเอาไว้ที่นั่น และเดินทางต่อไป ไม่ได้สนใจว่ามันจะเกิดอะไรขึ้น
ถ้าชอบอย่าลืมกด ซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ และคอมเมนต์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อรับข้อมูลข่าวสารจากช่องของเราด้วยนะครับ ขอบคุณครับ